ช่วยทำเผ่า วี สี่ หน่อยนะครับ
ชีชีชี ตั้งปะเนี่ย เจมอยู่ไหมเนี่ยเจมไม่ on เลยว่ะ เจมไม่ on แชทเลยอะเจมอะ
เลขห้องไหนครับ
ไปไปทำ tier สามก่อนทำ tier สามก่อน เดี๋ยวพี่จะตึงขึ้นละพี่จะเก่งขึ้นละพี่จะพี่เริ่มเก่งละ น้องพาบินไปดิ พาบินไปดิ สวยเออมันต้องอย่างนี้ดิน้อง พี่จะเก่งขึ้นแล้วเว้ยพี่จะขึ้นเป็น tier แปดละ ตอนนี้พี่ tier สิบเอ็ดอยู่น้องพี่จะขึ้นเป็น tier เก้าละเอ้ยพี่จะขึ้นเป็น tier สิบสามละ พี่จะขึ้นเป็น tier สิบสามแล้วน้อง เอ้ยบินดิตัวหนักหรือเปล่า เลขห้องไหนมันเป็นเซิร์ฟวีน้องกดเข้ามาแล้ว กดเข้าเซิร์ฟวีมาเลยน้องชาย ไป ไปไปทำเผ่าดีกว่าทำเผ่าดีกว่า
อีกหนึ่งคืน
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
ซื้อแล้วน้องซื้อละซื้อละพี่ซื้อละ ซื้อแล้วครับ มาแปลงร่างต่อ อีกหกรอบ ขอตีหน่อยน้อง เฮ้ยไปเปลี่ยนเป็นโจรดิช่วยขอตีหน่อย ทุกคนเลยทุกคนเลยพี่ขอ
รับผมด้วย
พี่ขอแปลงร่างหน่อยน้อง พี่ส่งชื่อให้น้องพี่แล้ว
ผมขอทำ tier สองก่อนผมขอนานแล้ว
เข้ามาน้องเข้ามาครับ ไอ้ตีพี่ด้วยดิมันจะได้เพิ่มเร็วๆอ่ะตีพี่ด้วย เผาแป๊บปูล่าแค่นั้นแหละเผาแป๊บปูล่า เผาแป๊บปูล่านะครับเผาเนี่ย ช่วยลงดันได้ไหมได้ครับน้องพี่แบกลงดันได้ชิวอะ เจอฮาคิสังเกตดิดูดิเจอฮาคิราชัน ก้มหน้าให้พี่อ่ะใครเจอพี่ต้องก้มหน้าให้พี่ทุกคนด้วย ก้มหน้าให้พี่ทุกคนแค่นั้นแหละน้อง เพราะพี่ไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ยระวังตายนะน้องใครเลือดน้อยๆออกเลยนะเดี๋ยวมันตายครับ
ผมชื่อ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่หน่อยครับพี่
สวยเออมึงก็ สวนหน่อย เจอครับเจอฮาคิราชันแค่นั้นแหละ เออน้องพี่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 เพิ่มพี่ให้ส่งชื่อให้น้องพี่ละเดี๋ยวเองรอรับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่รับ ก้มเข่าให้พี่ทุกคน ก้มเข่าต่อหน้าพี่ทุกคนแค่นั้นแหละ ก้มเข่าต่อหน้าพี่ทุกคน ก้มเข่าต่อ damage
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
ก้มเข่าต่อพี่ทุกคน เฮ้ยทำไมไม่ก้มวะ ทำไมไม่ก้มหน้าต่อพี่วะไอ้น้องอย่าเข้ามาดิวะอู้หลอดมันยิ่งแต่เต็มรถช้าอยู่ เฮ้ยทำไมเองไม่ก้มก้มเข่าต่อหน้าพี่วะน้อง เอ้ยคนนี้เผ่ามนุษย์วะ
ขอบคุณกดติดตามสุดหล่อ
ของน้องมันแรงกว่าอีกเฮีย ของน้องมันโคตรแรงอ่ะพื้นสะเทือนอ่ะของน้องมันอ่ะ แรงมากอ่ะของน้องมันอ่ะ tier สิบเนาะ แม่งพื้นสะเทือนอ่ะของน้องมันอ่ะ ดูดิดูดิอู้โคตรแรงเฮียของน้องมันเข้าไปเข้าใกล้ไม่ได้เลยแบบพื้นสั่นสะเทือนหวั่นไหวอ่ะ เดี๋ยวพี่ตีเองไม่ได้ด้วยไงน้องทีนี้เองแปลงร่างเผาไง tier ยิ่งสูงเผายิ่งอยู่นาน พี่ตีไม่ได้ไงทีนี้มึงแปลงร่างเผากันไง แล้วกูตีไม่ได้น้อง อย่าสร้าง damage น้องอย่าสร้างนับให้พี่ด้วยนะพี่ไม่รู้ว่ากี่ละนับด้วยนับด้วย สี่แล้วมั้งสี่แล้วหรือเปล่า สี่หรือเปล่าสี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วอันนี้รอบที่สี่แล้วครับ สี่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 จำได้อยู่ สี่สี่สี่ ไปดิ warp ดิน้อง พาไปดิเดี๋ยวรอเผาหมดก่อนรอเผาหมดก่อน
มีคนฆ่าผม
ไปไปพาบินพาบินหน่อยพาบิน มันพาบินได้ปะเป็นศัตรูกันอะ เป็นศัตรูมันพาบินได้ปะวะ ไม่เลิฟเท่ากัน โอ้อะไรวะไอ้เหี้ยกระโดดก็ขึ้นยาก เฮ้ย ไอ้เหี้ยบั๊กหรือเปล่าวะเกมคุย เอ้า เอ้า กูดูดิยากชิบหายเผาพระคุยอะไรดอกกระโดดที่ติดน่อง เอ้า เอ้า กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย กูจะขึ้นได้บอกว่าวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ โอ้โคตรแม่มึงเอ้ยบักควยเอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยควยกว่าจะขึ้นมาได้กูจะบ้าตาย ไอตีพี่เดี๋ยวนี้จะตายดูดเลือดก็ได้อะไรก็ได้ เอาเอาเอาน้องอู้ ผมเผ่าเดียวกับพี่ ทำไม่ได้คือยังไงวะผมเผ่าเดียวกับพี่ทำไม่ได้คือยังไง